หลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะครับน้ำเมตตา นาจุดเทียนชัย ท่านจะเจิมเทียนชัยแล้วก็จุดเทียนชัยนะครับ หลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะครับ เมตตาจุดเทียนชัยนะครับ หลวงปู่เปลวนะครับนะท่านจุดเทียนชัยนะครับ หลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะครับนะจุดเทียนชัยแล้วนะครับ นะเทียนซ้ายขวานะครับนะท่านจุดนะฮะ สถานธรรมของ นะ
วิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะ
อาจารย์จ้ำศรีบุรพา อยู่ที่
วินาสยปริตังโปรตมังครัง
ระยองนะครับ
วิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะพยวินาสยปริตังโปรตมังครัง
หลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะครับ ท่านจุดเทียนชัยแล้วนะครับ
วิปติปฏิภายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพะโรควินาสยปริตังโปรตมังครัง หมดจาน
อลิตวานนามิตังสมิตาพทันตา
อาจารย์จ้ำศรีบุรพา
วิคิน จติตังปาริตังพนัน โต สักขีกามิจลุเปขิลิสิ คารัตเตจันตะลิขี วิมานี ทีเปรถีจะคาเมตรุปนะ ขหานีเคหะ วัตถุมหิเขนเต มาจยันตุ เทวาชลทระ visame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Buddhassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Saṅghassavanakāro ayambhadantā. กราบอาราธนานิมนต์
Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu.
พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ได้ทำการเจริญพุทธมนต์ชัยมงคลคาถา ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เก้ารูป โดยพระเดชพระคุณเจ้า วัดพงสวัย ตำบลช่างพง อำเภอแจังหวัดระยอง พร้อมทั้ง กับอาจารย์คารวะ ก็ท่าน อาจารย์ก็ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวจะได้ทำการ ถวายของที่ระลึกทั้งเกจิคณาจารย์ แล้วก็อาจารย์คารวะนะครับ ในลำดับต่อไปก็กราบอาราธนานิมนต์ พระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาได้ทำการ ประพรมน้ำพุทธมนต์
อาจารย์จั๊ม ศรีบูรพานะครับถวายปัจจัยนะครับแล้วก็ หลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะครับเมตตาดับเทียนชัยฮะ พระสงฆ์ นะพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับพระเกจิอาจารย์ นะที่นั่งปกปลุกเสกนะครับ หลวงปู่เปลวดับเทียนชัยนะ อาจารย์จั้มศรีบูรพา นะเป็นผู้ที่จัดงานในวันนี้นะครับ ครับนะหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะครับท่านดับเทียนชัยแล้วนะครับ ท่านทั้งจุดทั้งดับนะฮะ
สาธุ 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 วันนี้ก็ต้องขอกราบนอบน้อมด้วยความเมตตา ที่ทั้งพระเถรานุเถระ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์และพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่าน แล้วก็ท่านอาจารย์ฆราวาสจอมขมังเวททุกท่านที่ได้สละเวลาอันมีค่าเดินทางมานั่งปกอธิษฐานจิตวัตถุมงคลในวันนี้ ในพิธีไหว้ครูบูชาครูประจำปี 2567 และณตอนนี้ในพิธีพุทธาภิเษกแล้วก็เทวาภิเษกเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็คณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้พึงตั้งใจกราบลาพระพร้อมๆกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi.